สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเยี่ยมคอกบ้านๆเนี่ยฮะ ที่กำลังเห็นอยู่ในหน้ากล้องเนี่ยครับ คอกนี้เนี่ยผมเคยมาเยี่ยมเมื่อ โอนานมาแล้วนะครับจำไม่ได้นะฮะที่สำคัญวันนี้ คอกนี้มีการเปลี่ยนแปลง นะครับการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีซะด้วยนะครับพี่น้องครับเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไก่ชัดมั่งแมวแล้ว
สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับผม
ครับคุณลุงชื่ออะไรนะ
เอาชื่อเล่นนะ
ครับ
ลุงเผือกครับ
ครับลุงเผือกเนาะ
ครับผมไอ้
ครับคุณลุง ที่นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรนะครับ
วังละหม่อนนะ
วังตะมอน
ครับผม
ตำบลมาบยางพร
ใช่ฮะ
อำเภอ ปลวกแดง
ใช่
จังหวัดระยอง
ครับผม
นะครับเนาะ
มา
วันนี้ผมอยู่กับลุงเผือกนะครับนะ
ครับ
ลุงเผือกเนี่ยผมเคยมาเยี่ยมคุณลุงแล้วครั้งหนึ่งแต่นานมากแล้วนะช่วงนานมากๆแต่ว่าตอนเนี้ย
นานนานนาน
ลุงเผือกมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในฟาร์มบ้างครับตอนนี้
มีฮะ
ทำอะไรครับ
<laughs> ฮะเวลานี้ก็กำลังไอ้ขุนงัวเลยฮะ
เพิ่ง
ทีแรกเมื่อก่อนไม่ได้ขุนที่เรียนมามันไม่ได้ขุน
คุณลุง
เว้ย
ทำไมถึงอยากขุน
จะเสริมให้มันอ้วนนะหรือจะปล่อยมั่ง
อ๋อก็คือแบบว่าคุณลุงอยากได้น้ำหนัก
ครับ
แล้วจะไปขายอีก
ครับแล้วก็มาหมุนตัวอื่นเข้ามาออกมา
อ๋อ
เข้ามา
แล้วตอนนี้คุณลุงเริ่มขุนกี่ตัว
ก็เนี่ย5 ตัวเนี่ย
5 ตัวครับผมมีพันธุ์อะไรบ้างคุณลุง
5 ตัว มีบาร์มัน
ครับ
แล้วก็ซีวายแล้วก็ไอ้เล่
ครับผมมีบราหมันลูกผสมมีชาโลเล่แล้วก็มีไทยด้วย
ครับ ครับ
เพิ่งเริ่มประมาณกี่เดือน
ประมาณเดือนหนึ่งฮะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งขุนนี่ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย
ครับ ใครแนะนำครับคุณลุง
ตะลิน
ตลินคือใคร
<laughs> น้องชายฮะ
น้องชายคุณลุงแนะนำว่า ถ้ามีวัวตัวผู้เยอะๆให้ขุน
ครับ
แล้วเรื่องอาหารนะคุณลุงให้อะไรกิน
ให้กินก็กินเซเลต
ไซเลตกับอะไร
แล้ว ครับแล้วก็ ไอ้หัวเชื้อเขาน่ะตัวนั้นนะ เขาเรียกอะไร
อ๋ออาหารข้น
ครับครับ แล้วก็เสริมเรื่องหญ้า
หญ้าด้วยแต่ช่วงนี้หน้าแล้งหญ้าจะหายากหน่อยเนาะคุณลุงเนาะ
ฟางด้วย ใช่ฮะ
อ๋อแล้วคุณลุงไปหาที่ไหนครับหญ้า
ตามชายอ่าง <laughs> ครับ
ตามชายอ่างเหมือนเดิมเลย โอ้
แต่ผมไม่ให้ขาด
ครับ
ไม่ขาดมากน้อยต้องให้กิน
อ๋อมากน้อยก็ต้องมีไว้
ใช่ฮะ
ไม่ให้ขาด
ครับ
อย่างน้อยก็ต้องมีหญ้าคอยเสริมให้เขา
ใช่ ทุกวันเนี่ยไม่ทุกวัน
ครับ
นี่หมดแล้วก็เช้าก็ไปอีกแล้ว <laughs>
อ๋อครับผม ตอนนี้ทั้งหมดในคอกของคุณลุงในฟาร์มคุณลุงเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวรวมแม่ด้วย
ประมาณ10 11 12 ตัว
ประมาณ 11-12 ตัว
ครับครับ
ขุนอยู่5ตัวแล้วก็มีแม่พันธุ์
ครับ
เห็นบอกมีแม่พันธุ์กำลังจะคลอดด้วยเดี๋ยวให้คุณลุงพาไปดูหน่อยนะ เดี๋ยวคุยเรื่องวัวขุนก่อนเดี๋
ครับผม
ยวพาพี่น้องไปดู แม่พันธุ์ของคุณลุงครับ
แม่ ใหญ่ของผมใหญ่
ครับผมทีนี้มาดู คอกขุนของคุณลุงคุณลุงคอกขุนนี่ลงทุนไปเท่าไหร่ตัวคอกเนี่ย
<laughs> นี่ฮะ
ครับทำไปเท่าไหร่เนี่ย
พูดง่ายๆไม่กี่ตังค์แล้วฮะ
กี่ตังประมาณ
ประมาณ20,000 กว่าบาทนะฮะครับ
20,000
พวกเขาเอาเหล็กมาให้
อ๋อนี่ครับพี่น้องครับดูฮะเหล็กก็เป็นเหล็ก
ฮะ เหล็กอะ
มือสองเก่าๆเลยนะครับอาจจะมีสนิมบ้างก็ไม่เป็นไร
ครับ พวกเอามาให้ ใช่
นะครับ หลังคา นี่ก็
นี่ฮะ
มือสองเหมือนกันเนี่ยครับ
ครับครับ
ผุ
ก็
บ้างทะลุบ้าง
ไม่ดีเกินไป
ครับผมเนี่ยฮะแต่ว่า ทำพอให้วัวอยู่ได้เนาะคุณลุงเนาะ
ใช่ฮะไม่ฝนตกไม่เปียกอะ
เราไม่เน้นตรงนั้น
ครับ
นี่ที่เน้นคือตัววัว
คือว่า มันไม่ใช่ที่ของเรานะโอ
ครับ อ๋อครับคุณลุงตอนนี้ที่เป็นที่ของใคร
้ ที่ของไวกิ้งฮะ ไวกิ้งเป็นเจ้าของบริษัท
อ๋อเราเช่าเขาหรือว่ายังไงฮะ
ไม่เช่าฮะให้อยู่ฟรี
ไม่ได้เช่า
ให้ผมดูแลที่เขา
อ๋อ
ให้เรา
โอ้ กี่ไร่
ประมาณ50 ไร่อะ
ประมาณ50 ไร่ให้คุณลุงอยู่ฟรี
ครับ ครับ จะปลูกอะไรก็ปลูกหมดเลยเนี่ย
ปลูกอะไรปลูกกินได้ทำคอกวัวอย่างนี้เขาก็ไม่ว่าขอให้ดูแลที่ให้เขา
ได้เลย ได้เลย ใช่ฮะแต่
โอ้ ดวงดีจังเลยคุณลุงสุดยอดครับพี่น้องครับถ้ามีแบบนี้อีกนี่บอกผมด้วยนะคุณลุงนะ <laughs> ผมอยากจะได้บ้างจังครับ50 ไร่คุณลุง50 ไร่นี้ปลูกหญ้าได้ไหม
มันทีแรกของผมก็ปลูกพอแรงนะถ้ามันมีน้ำลดไปไม่รอด
อ๋อไม่มีระบบน้ำ
ใช่ฮะ
คุณลุงแล้วที่ตรงเนี้ยมีใช้น้ำประปาหรือว่าใช้ไฟฟ้าที่ไหนครับ
ไฟฟ้าอยู่นี่ฮะ
ไฟฟ้าเข้าถึงใช่ไหม
ครับสจหยาม <laughs> น้ำในคลองเนี่ย
แล้วน้ำล่ะครับ ใช้น้ำในคลองปั๊มขึ้นมา
ครับ ครับ
อ๋อ
น้ำคลองเนี่ย
อันนี้คือใช้ให้วัวกินใช้
อาบน้ำอาบพระใช่
อุปโภค แต่ไม่บริโภคนะไม่กินนะ
ครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กินก็เป็นน้ำ
น้ำอะไรโพลิสอ่ะ
ครับผมครับผมโอ้ ดีครับดีครับ คุณลุง ก่อนที่จะเลี้ยงแบบขุนเนี่ยคุณลุงเคยขุนวัวมาก่อนไหม
ขุนมาแล้วอะ
เหรอนานนานหรือยัง
ครับ ก็ประมาณ หลายปีแล้วกันนะ
กี่ตัวครับตอนนั้น
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ทดลองตัวเดียวซื้อมา
ลองดูเหรอ
ครับทดลอง
ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมา19,000สมัยก่อนงัวไม่แพงนะ
อืม
นั่นนะ
แล้วขุนกี่เดือนุ
ข นประมาณ6 เดือน
ขายได้เท่าไหร่
50,000 กว่า
50,000 กว่าเลย
50,000 กว่า
โอ้กำไรเลยดิคุณลุง
อยู่ กับตะลินเขาแหละ
อ๋อ
บอมบัดนะอีเทิร์นน่ะ
ครับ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 
ผมก็เลยติดใจนะก็เลย
อ่า
เลี้ยงไปเรื่อยตรงนี้
จัดเพิ่มเลยใช่เลย
ใช่ใช่
อืม
รายได้มันดีไง
คุณลุงแล้ววัวสี่ห้าตัวที่กำลังขุนอยู่เนี่ยคุณลุงไปซื้อมาจากที่ไหน
นี่ลูกเพาะนะ
ลูกในคอกเหรอโอ้โหอย่างนี้ก็กำไรเลยสิครับเนี่ยฮะ
ครับ
ไม่ต้องเสียค่าซื้อวัวเข้าขุนเป็นลูกในคอก
ใช่ ลูกในคอก
เพียงแค่ว่ารอเวลาให้มันได้อายุมันได้คุณลุงก็เลยเริ่มเอาเข้าขุน
ใช่ฮะ ใช่เราก็เอาเข้า
โอ้
แต่ส่วนมากผมจะเน้นตัวผู้
ครับครับครับ
เน้นตัวผู้
เน้นตัวผู้เนาะ
ตัวเมียเอาไว้ตัวน้อย
ครับคุณลุงพาดูวัวขุนหน่อยนี่ตรงนี้ ตัวนี้เลยก่อนเลยชาโลเล่ นี่ก็ลูกในคอกเหรอคุณลุง
ทั้งนั้นเลยฮะ
ตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณ จะใกล้ๆ2 ขวบแล้วล่ะ
อายุกำลังดีเลยพี่น้องครับ อายุกำลังดีเลย
ไอ้นู่นอายุ2 ขวบแล้วไอ้นู่น
ไอตัวโน้น
2 ขวบแล้ว
ลายๆโน้นนะ
ครับครับ
ตัวนั้นสูงมากพี่น้องประมาณสัก150ได้เลย ตัวนั้นก็อายุเท่าไหร่คุณลุง
2 แล้ว2 ปีแล้ว 2 ปีแล้ว
2 ขวบ ครับแล้วก็นู่นฮะตัวสุดท้าย
ไอ้นี่ก็เปลี่ยน
สีแดง
มา
อ๋อ
เปลี่ยนมาแล้วเอาตรงนี้ไว้ ตัวนั้นไม่สวย
อ๋อครับตัวกลางด้วยเนาะตัวกลางนั่นเป็นไทยนะคุณลุงเนาะ
ครับผมไม่
เป็นไทย
ก็ว่าขุนให้ดีจะเอาออก
ครับ
เอาสวยเข้า
เอาเนื้อให้ได้ก่อนแล้วก็จะขายออก
ใช่ฮะ ครับ
แล้วก็นี่ ตัวนี้ก็ ลูกผสมเหมือนกันเนี่ยครับ
ไอ้นี่ผมว่าจะเลี้ยงดูนานๆหน่อย
ครับผม ตรงนี้นะครับพี่น้องครับผมอยากจะสื่อก็คือว่า เริ่มแล้วนะฮะเริ่มได้แล้วนะครับถ้าใครยังไม่เริ่มก็ สามารถที่จะเริ่มได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ราคาวัวขุนกำลังดีพี่น้องนะฮะอย่างน้อยๆผมกระซิบไว้เลยตอนนี้น่าจะ100 อัพนะครับนะหลังจากที่เงียบมานานเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ต่างชาตินะครับจีนนะฮะ เวียดนามหรือแม้กระทั่งกัมพูชาตอนนี้กำลังต้องการเลยนะฮะเพราะว่า หมดหน้าฝนเนี่ยการคมนาคมสะดวกสบายแล้วก็การซื้อขายก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาแล้วฉะนั้นใครที่ยังไม่เริ่มเริ่มได้เลยครับ โอเคครับพี่น้องครับนี่ก็คือ แม่พันธุ์ในคอกของคุณลุงใหญ่มากๆพี่น้องตัวนี้แต่ว่าเป็นวัวเทาเนาะ
ใครเห็นก็ ใครเห็นก็นึกว่าควายเหรอ
แต่ว่าโอ้โหดูครับพี่น้องครับ อย่างนี้ใส่พ่ออะไรก็ลูกออกมาก็สวยทั้งนั้นแหละครับเนี่ย
ฮะใช่ใช่
คุณลุงตัวนี้มาอยู่คุณลุงนานหรือยัง
แม่เขาใหญ่ ประมาณ 4-5 ปีแล้ว
4-5 ปีแล้วให้ลูกกี่ตัวแล้วครับคุณลุงเนี่ย
ครับครับ 3 ตัว
3ตัว
ตัวนี้ตัวที่3ในท้อง
ตัวที่3ในท้องเหรอ
ครับแต่ลูกห่างหน่อย
อ๋อ
ลูกห่าง
ตัวที่3ในท้องพี่น้องครับ
ครับ
ใกล้คลอดแล้วคุณลุงนั่นเนาะ
ใกล้แล้ว
นมลงแล้วพี่น้องเนี่ย
ใกล้แล้ว
คุณลุงเขาดุไหม
ไม่ดุว่าตัวนี้ไม่ดุ
เหรอ
ไม่ดุ
ผูกเชือกอยู่หรือเปล่าครับ
ผูกฮะไม่ทำไงตัวนี้ไม่ทำไงเชื่อง
ครับนี่ฮะ ผมเข้าไปข้างในได้ไหมคุณลุง
ได้ได้เลย
นี่ครับใกล้คลอดแล้วครับนี่ฮะนมลงแล้ว
เชื่องนะตัวนี้
แต่ตัวใหญ่จริงๆพี่น้องเนี่ยครับแม่พันธุ์ของคุณลุงไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับ โอ้โห ซื้อมาเท่าไหร่นะคุณลุง
60,000นะ
60,000 โอ้โห
นานนะตอนซื้อมายังรุ่น
อ๋อซื้อมาตอนสาวๆ
ครับ
เนี่ยครับพี่น้องหาแม่พันธุ์ก็
รุ่น
แบบนี้เลยนะครับผมก็ทำคลิปมาหลายๆคลิปแล้วนะครับพี่น้องนะในเรื่องของการ เลือกแม่พันธุ์นะครับต้องอย่างนี้ฮะ สีไม่ต้องเน้นฮะมาบรีดเอาที่หลังได้ เน้นโครงสร้างเน้นสูงใหญ่แล้วก็ได้ลึกแบบนี้ครับรับรองว่า พี่น้องจะไปใส่พ่อพันธุ์ตัวไหนเขาก็ส่งลูกออกมาสวยๆทั้งนั้นแหละครับเนี่ยฮะ โอเค
นั่นก็ชาบาเล่
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างคุณลุงฝั่งนี้
ชาบาเล่นั่นน่ะ
นี่ก็ชาโลเล่เนาะ
ครับ นู่นไอ้แม่ไอ้บามันตรงนั้นน่ะ
อ๋อครับนี่ฮะ
นี่แม่เล่
ตัวนี้ตัวเมียเหรอคุณลุง
ตัวเมียทั้งคู่ฮะ
อ๋อนี่ก็ตัวเมีย
ครับ
สาวน้อยเนาะ
สาวน้อยฮะ
นี่ด้วยเนาะ
นี่บามันแม่เขานะ
นี่ออกเล่มั่นหน่อย
ครับ
ครับ นี่ก็ออกเล่มั่นหน่อยส่วนตัวนู้นก็บามั่นเนาะคุณลุงเนาะ
ฮะบามันนะ
แต่สีไม่เข้มนะครับแต่ว่าได้โครงสร้างนะฮะถ้า
ครับ
ทำแม่พันธุ์แม่บล็อกเนี่ยได้สบายสบายเลยครับเพื่อที่จะ
ให้ลูกสวยนะ
หวังเอาลูกเขา
ให้ลูกสวย
ลูกของเขาก็อยู่
ในคอกนะ
ในคอกขุนเมื่อกี้
ใช่นะสวยสวย
<coughs> สวยมากพี่น้อง ตัวเล็กๆแดงๆ2ตัวนั่นนะครับลูกเขา
สวย
ลูกเขาเป็นตัวหนึ่งตัวเล็กสุด นี่ครับ นี่ฮะนี่ก็คือแม่พันธุ์เพิ่งคลอดได้เดือนหนึ่ง
นี่2 เดือนนะ CY ตัว CY ตัวโตอ่ะ
อ๋อลูกก็คือ
ตัว CY อ่ะ
ลูกของเขาพ่อคือ CY คลอดแล้ว2เดือนนะฮะอาจจะซูบหน่อยเพราะว่าลูกกินนมอยู่นะครับนะ
ใช่ใช่
นี่ครับพี่น้องครับนี่ก็คือ ลูกของแม่พันธุ์ตัวเมื่อกี้นะครับนะ นี่คือลูกของ CY096 เป็นไงบ้างพี่น้องครับ อายุ2เดือนนะฮะดูครับสวยจัดจ้านเลยทีเดียวตัวนี้ นะครับ
สีสวยเลยฮะ สีเข้มเลย
ครับผม สวยมากๆพี่น้องลูก CY096 แม่ตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอ้ตัวนี้อนาคตเลยคุณลุงเก็บไว้แน่ๆตัวนี้ใช่ไหม <coughs> ถ้ามีคนมาขอซื้อขายไหมคุณลุงตัวนี้
ครับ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  ใจเย็น
<laughs> คุณลุงบอกใจเย็น
ยัง บอกแฟนไหมถ้ามาขายตอนเมื่อกี้คุยกับแฟนนะ
ครับ
ซื้อกู50,000กูยังไม่ขายเวลานี้
<laughs>
ว่าไงเมื่อกี้เนี่ยคุยกับแฟนก็
อ๋อครับผมครับผมสวยจริงๆครับ สวยจริงๆคุณลุงน่าจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ในคอกอยู่แล้วครับอย่างนี้
แม่พันธุ์ นะ แม่บล็อกว่าแม่บล็อกเลยอ่ะ
ครับผม และอีตัวนี้ตัวเล็กนี่ลูกของ SK 600
นู่น ใช่ฮะ
โอ
ห่าง้กันเดือนนึงนะ
ก็ไม่แพ้กันนะพี่น้องนะ แต่ว่าไม่โบ๊ทไม่ได้ติดโบ๊ทมา
แน่นด้วยนะ
แม่เขายืนอยู่นู่นครับ
ตัวนั้น
<coughs> เห็นคุณลุงบอกว่าดุมากผมไม่ไปดีกว่า
ดุตัว นั้นดุ
นะยืนอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ผมไม่ไปใกล้ดีกว่าแต่ให้ดูลูกเล็กๆเนี่ยครับ แต่วันนี้ <coughs> นะฮะ จุดประสงค์ของผมก็คือ จะมาเน้นเรื่องคอกขุนเนี่ยแหละครับนะ ถึงจะเพิ่งเริ่มแต่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นแนวทางที่ดีพี่น้องเริ่มได้เลยฮะเนี่ยฮะเล็กๆแบบนี้ 4-5 ตัวอย่างเงี้ยครับ รับรองว่าให้ผลตอบแทนได้ดีแน่นอนนะครับ
เราค่อยค่อยสร้างก็ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่ครับ อาหารนี่แค่2อย่างนะฮะเป็นไซเลสแล้วก็อาหารข้นแล้วก็คุณลุงก็มีเวลาก็ไปหาหญ้าหาอะไรมาเสริม
ใช่
นะครับก็
ผมไม่ให้อดไม่เคยให้อดแล้วพูดง่าย
ครับ ที่สำคัญคือ พื้นที่ อยู่ฟรีๆเลย50ไร่โอ้โหตรงนี้ผม
เหมาะเลยมันน้ำเนื้อมันดีมา
ครับ เหมาะมากๆเลยฮะ แล้วก็เนี่ยฮะบริเวณข้างคอกก็ใช้เป็นพื้นที่ตากขี้วัวคุณลุงขี้วัวตอนนี้
50ฮะ
กระสอบละ50
ครับผมนู่น
พอขายไหม
พอฮะ
นี่ครับ
มาเอากันอยู่เรื่อยฮะ
กระสอบละ 50มาเรื่อยๆเลย
ครับ
ครับผมครับผม ลุงครับเดี๋ยวเล่าให้ FC ฟังหน่อยว่าการขุนวัวเนี่ยมันยากไหมคุณลุง
ไม่ยากนะ
ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลย
เราทำอะไรบ้างครับก่อนที่จะขุนวัวเนี่ยฮะ
ก่อนที่จะขุนนะฮะก็พูดง่ายๆ เอาเขามาเข้าที่ฮะ
อ่า
เข้าที่ปั๊บเอาอาหารใส่เลย
ครับ ครับ
แล้วพอนั่นอาหารใส่เสร็จปั๊บดูเขานะ
อืม
เอา น้ำให้กิน
อืม
พอไอ้พวกนี้มันกินอาหารแล้วกินน้ำอ่ะ
ครับ
ย้ายขาด
อืม
น้ำนี่ไม่ขาดเลย
ครับคุณลุงแล้วตอนเข้าขุนใหม่ๆเนี่ยเขายอมกินอาหารไหมคุณลุง
ไม่กินนะ
ไม่กินเลย
ไม่กินทรมานเลย
กี่วัน
3 วัน
3 วันเลย อ๋อคือเขา
เอ อ เขาไม่เคยกิน
ก่อนหน้านี้เขากินแต่หญ้า
ฮะเขาไม่เคยกิน
หญ้าก็หญ้าธรรมชาติด้วย
ใช่ใช่
อืม แล้วเสร็จแล้วพอเราจับเขาเข้ามาขุนเนี่ยเราก็เปลี่ยนอาหาร
ใช่
แล้วก็ไม่ยอมกิน3 วันเลย
ต้องทำใจ
อ๋อแล้วคุณลุงบอกว่าไม่กินก็ปล่อยให้อด
เอ ออดไป
สุดท้ายตอนนี้เป็นไง
นะเวลานี้กินไม่เหลือ
แล้วตอนนี้
กินไม่เหลือ
<laughs> กินไม่เหลือเลยเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วเนื้อตัวเป็นไงครับ
กินไม่เหลือ โอ้ดี
ก่อนเข้ากับหลังเข้าเนี่ย
โอ้ตัวนี้ใสเลย
ใสเลยเนื้อเริ่มปริแล้ว
ใสเลยมองเห็นเลย
เริ่มมองเห็นเริ่มมองเห็นเงินแล้วใช่ไหม
มอง ใช่มองเห็นเลย
คุณลุงแล้วไอ้ไซเลสกับอาหารเนี่ยมันกระสอบละเท่าไหร่
ไอ้ไซเลสนี่ผมไปซื้อที่ฟาร์มไอ้ นรสิงห์นะ
ครับ
50
กระสอบละ50 แล้วไอ้นู่นนะฮะ
ครับ อาหารฝุ่น200
อาหารข้น200คุ้มไหมคุณลุง
คุ้มอ่ะ
คุ้มนะ
เกินคุ้ม
เกินคุ้มเลย
ก็พูดง่าย5ตัวนี่ใช้ประมาณลูกเดียวต่อวัน
ตัวไหน
ใส่ไซเลส
ไซเลส
ครับ
ลูกเดียว50 บาทนะตกตัวละ10 บาท
เนี่ย 5ตัว ก็ ไม่คุ้มได้ไง
โอ
โอ้
้
เนี่ยเสริมให้เนี่ย
วันละกระสอบ
เนี่ย
5ตัว ต้นทุน50บาทวันละ10บาทแล้วอาหารข้นล่ะ
อาหารข้นก็ ตัวละตักตัวละตัก
ตัวละตักตักหนึ่งประมาณกี่กิโล
ประมาณกิโลนะ
กิโลหนึ่งแค่นั้น
ครับ มี
ให้กี่มื้อวันหนึ่งอ่ะ
สองมื้อเช้าเย็น
2 มื้อพอเช้าเย็น
ครับ
อ๋อแต่
เราก็เสริมอาหารเสริมหญ้าตอน
ครับ
พอกินหญ้าปั๊บกินอาหารแล้วกินหญ้า
แต่ว่า
พักผ่อน
<coughs> คุณลุงกลับมาไซเลสนิดนึงไซเลสเนี่ย วันหนึ่งแค่กระสอบเดียวแบ่งให้กินเช้าเย็นเลย
ครับ
อ๋อ
มันดีตรงนี้ต้นทุนมันไม่นั่น
ครับผมครับผม
5 ตัวเนี่ยสบายเลย
ครับและที่สำคัญคือไม่ต้องซื้อเลย5ตัวนี้เป็นลูกในคอก
ใช่
โอ้
ถ้าตัวนี้ตัวไหนไม่ดี
ครับ ครับ
ไปมองของดีๆเปลี่ยนไปเอาลูกเข้ามา <laughs> ผมเป็นคนงี้
อืม อ๋อครับ ครับผมครับผมตัวไหนไม่สวยไม่ดีไม่เก็บ
ไม่สวย ไม่เก็บ
ตัวไหนสวยๆดีๆถึงเก็บ
มองไปดูตามโน่นแล้วมามองอ่ะตัวนี้ดีเดี๋ยวกูกลับขายกู
อืม <laughs>
เมื่อเราขายได้
ครับ
30,000 กว่า
ครับ
มาอันนู้นซื้อมา30,000 กำไรเองเนี่ย
ครับ ครับผมครับผม โอ้วันนี้ก็เนี่ยครับได้ความรู้อีกแล้วนะพี่น้องนะ ทั้งอาหารทั้ง พื้นที่และที่สำคัญข้อก็ลงทุนไม่เยอะเลยนะครับ พื้นที่ที่ดินเนี่ยเป็นความโชคดีของคุณลุงเลยก็คือ
นึกกับบุญของผมแล้ว
เขาให้อยู่ฟรี
นึกกับบุญผม
เขาให้อยู่ฟรี
ตกทับเลย
โอ้ คุณลุงมีหน้าที่แค่ ดูแลให้เขาอย่าให้ใครมาบุกรุกใช่ไหม
ใช่ใช่แค่นั้นแหละ
อยากจะปลูกหญ้าอยากจะปลูกผัก
โอ้ยได้เลย
ปลูกพืชผักสวนครัวอะไรได้หมด
ได้หมด
เห็นมีเลี้ยงเป็ดด้วย โอ้สบายเลยครับพี่น้องครับเนี่ยฮะบนพื้นที่50ไร่นู่นนะครับยาวไปถึงตรงนู้นเลยนู่นนะครับ คุณลุงวันนี้ขอบคุณมากๆครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมพี่น้องครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ชมคลิปไปแล้วนะฮะ ก็เนี่ยแหละครับ ผมว่าพี่น้องท่านใดที่ สนใจอยากจะเริ่มเลี้ยงวัวขุนเนี่ยผมว่าน่าจะเริ่มได้แล้วนะครับนะเป็นช่วงที่กำลังดีเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเรื่องของราคาเรื่องของสภาพอากาศตอนนี้เป็นใจสุดๆครับเริ่มได้เลยครับเอาละครับสำหรับวันนี้เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ